ต้องคุยก่อนเตะด้วยเฮียคลิปคลิปเยอะ
ใช่เรา เออไม่ใช่เรามาเก็บภาพบรรยากาศความรู้สึกดีๆเราเคยมีให้กันบ้าง
เย็ดเอเป็ดสุดยอดเลย
เราเคยผ่านมาด้วยกันมาตั้งเยอะแยะ
แต่ว่าหลังพี่บอกเอ้ยเทพใส่เสื้อพระนครมาแล้วพี่เลยไปหานี่เป็นคนนี้เป็นกลุ่ม
ไม่มีแล้วพี่บูเอาไปหมดแล้ว
ใช่เหรอไปหมดเลย ต่อยด้วยเหรอ
คือของเขา
ไอ้ไอ้หมอแดงน้ำเงินไปไหนวะน้ำเงินฟ้า
ผมไม่มี
ที่เหมือนชุดแป๊บซี่ที่เคยใส่ที่ชัยพฤกษ์อะ
มีชุดที่พี่เมี่ยงตายอ่ะ อยู่ชุดหมอแดงประมาณสี่ห้าชุดอ่ะ ผมให้ครอบครัวเขาหมดเลย คือให้เอาแบบว่ายัดเข้าไปในตอนเผาอ่ะ
แล้วก็ไปตอนเผาก็เผาให้หมดแล้วดิ
เผาหมดแล้วดิชุดพี่เมี่ยงนะ ใช่
แต่หมอแดงนะ
หมอแดงไอ้ชุดแกนชุดแดงชุดอะไรอ่ะ
อ๋อชุดแดงพี่มีอยู่
เออ
แล้วก็ส้มพี่มีอยู่
เออโอ้ยยี่แต่ก่อนเฟี้ยวนะเว้ยใครชุดนั้นน่ะไอ้เหี้ยแพงที่หาย
พี่มีเออเฟี้ยวดิชุดหมอแดงแกนสีส้มอ่ะ
แต่ก่อนแกนแม่งแพงไอ้เหี้ยแล้วหมอแดงแม่งมีทีมเดียวที่แม่งตัดแกนคอปกไอ้สัส
เออใช่ตัวนั้นเป็นคอปกสีส้ม
เออหมอแดงแต่ก่อนเสื้อสวย
ไอ้เหี้ย
ตัวนั้นเป็นสีส้มคอปกใช่พี่มี
แต่ก่อนทีมไหนแม่งใส่พวกแกโคตรเท่เลย
เท่ดิเหี้ย
แต่ก่อนมีไม่กี่ทีมใส่แกนมีนครหมอแดงอ้อเอก
กูก็ กู
อ่าอ๋อเอกสีแดง
พี่อาปาเช่
ก็ ที่ฟูตินันผมก็เล่นพี่แฝดพี่ซีชุดนั่นแหละ
ไอ้คีนโหดกว่าอีแม่คีนแม่งตัดอาดิดาสอะผมจำได้
เออพี่มีตัวนั้นแหละ เออแต่คีนตัดแบตตอนนั้นอ่ะคีน
ไอ้เหี้ยน้องฟุกดีกว่าแป๊บซี่
น้องฟูแป๊บซี่
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลยสัตว์แป๊บซี่บาสไอ้เนี่ยไอ้ไอ้บอลโลกอ่ะ
ไอ้สมัยนั้นไง
ไอ้แต่ไอ้นั้นที่พี่บอกว่าอะไรวะ ไอ้ชุดน้ำเงินน่ะสวยที่เจ็ดของหมอแดง เป็นสกรีนที่เป็นสกรีนนะไม่ได้ไม่ได้เฟกนะ
เออ ใช่
สกรีนสีขาวอ่ะที่ใส่เต๋อชัยพฤกษ์อ่ะ
แล้วทีเนี้ยจะกินน้ำได้ไหม
น้ำเงินน้ำเงิน
อุ้ย
หนูเอาไปทำ
ฟ้า
หมดแล้ว
แล้วหนูมาปิดปากมันก็กลายเป็นสกปรกยาก็ใช้เท้า
แจกเขาหมดแล้ว ที่เป็นชุดเหมือนชลบุรีอ่ะ
เออเออ
เออเนี่ยผมทำมาชุดอ่ะ
เฟี้ยวอ่ะอันนั้นอ่ะเฟี้ยว
นี่เลยแล้วปากจะใช้ได้ไหมอ่ะ เออเชื้อโรคแล้วใช่ไหม ถูกป่ะ
เฮียดูลูกออกกล้อง
อะไรนะ เฮ้ยเทพเฟี้ยวว่ะดูดิเบอร์อะไรวะ อุ้ย ผู้ใหญ่ยังวะ ไอ้มันมี แบบนี้มีเบอร์อะไรวะเบอร์ เจ็ดห้าอะไรวะไอ
ตัวนี้แบ็คแฮมส่งมาให้
ไอมันจะมีสีสีขาวแดงด้วยนะล่าสุดอ่ะขาวแดงก็สวย
ผมซื้อมาเท่าไหร่วะสี่ร้อย
เฮีย สวยว่ะ แค่แบบแต่ก่อนเลยอะท็อปลิ้นอะ
เล่นอะไร
คิดถึงจัง
พี่โอ้โหแล้วบังกล้องผมตัวตายแล้ว โธ่ พี่ย้อน
โอ้ เรากำลังคุยย้อนความหลังกันอยู่พวกบังกล้องจบเลย โอ้ก็เป็นคอนสร้างคอนเทนต์กันอยู่เนี่ย
โอ้ แต่ก่อนพี่อ้นเขานี่นะพี่ เขามีเก็บเพียงสามล้อนะเว้ย เฮียสามล้อวินพี่อ้นแม่งขับทั้งคืนเลยปล่อยม้าให้คนขับด้วย ไอ้เหี้ยคนขับแม่งแบบไม่ไม่ไม่มีผัดเลยควงอะไรเลยทั้งคืนเลยควงควง
ไอ้อ้วนไปหาอ้วนมาเว้ย
อ้วนไหน
บ่อยอ้วนไม่ลงมา
อ้วนไหน
ไอ้กิจ ว่า เลยบอกเอาบอกมึงมาไหมเนี่ยรอแฟนเหรอบอกมาแวะมาพอดีมาส่งของเนี่ย
เอาไปส่งนู่นเลย
เออไม่ใช่อ้วนพี่แวะเอาของมาให้ญาติทีนี้พี่ท้าไปใหม่ไปอ้วนเสื้อราชนาวีอะไรบ้างไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
โทรหาเลยบอกอ้วนเสื้อราชนาวีไงไอ้เหี้ยเสื้ออยู่ที่แคมป์ไว้ยังไม่ได้ไปเอาเลยบอกโอ้โห
ไว้ ตอนนั้นเอาหมวกไปให้สองใบ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาเสื้อราตวีให้แล้วไว้เทพ พอทักไปปุ๊บไอ้เหี้ยกูให้เขาหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ทักทัก ทักทักบอกเออเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้สักพัก
ไอ้เหี้ย
บอกอ้วนเสื้อราชนาวีเอาไงเนี่ยกูได้ขึ้นไปเอาเขาว่าเขาว่า เขาว่าเขาว่าอยู่ที่แคมป์ไม่ได้ไปเอา
เหี้ย
สรุปไม่ได้จะเจอจันเกมแทนโอ้ เจอ โอ้จันเกมอย่างปั่นเลยเฮียว่า
เมื่อก่อนแหละเล่นบอลมาเตะตะกร้อได้ ก็บอกอยู่ว่ามาตรงนี้
ไม่ต้องมี ต้องมีคนหนึ่งมาเยอะ
รอ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ต้องเล่นทีมเรา
นี่พี่เก่งก็มา
อีกคนเล่นได้นี่จบ
แข่งอยู่ไอ้วะไอ้
ตามเดี๋ยวล็อกวะล่ะ
เนี่ยลูกปู่มาไม่ครบสี่พอดีเล่นที่พ่อนะ
เดี๋ยวสด
ครบไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงให้มันกินนมกันเนี่ย
กิน กินกล่องหนึ่งปลาทิ้งกล่องหนึ่ง กินกี่กล่องเบียร์สรุปเบียร์ไปโรงเรียนกินกี่กล่อง กินกี่กล่องนี่เนี่ยพี่ก็
แต่ก่อนอะไรวะไอ้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ไปแข่งบอลที่นครชัยศรีเว้ย
อืม
พี่กิจเขาว่าเฮ้ย มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปช่วยรอบรองแต่รอบแปดไม่ทันเตะเลยไปช่วยรอบรอง
โอ้ ใช่แบบ
ไอ้เหี้ย นึกได้ตลกเลยเหี้ยบิดมอไซค์ไปจำได้นูโวแม่เหมือนบ้าเลยนะ
ผมไปกับใครวะ
มันสนุกเลยนะ
ผมไปผมไป ช่วงนั้นแหละที่พี่เดินสายอยู่หนองแขมอ่ะไอ้เหี้ยทั้งเส้นอ่ะ
เออไม่ได้ก็มาถูก
ผมก็ไปกับพี่อ่ะเออไปไปแดกข้าวแล้วนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทุกที่แม่ง
เออ ที่ไปหนองแขมมาจำได้เลย
หนองแขมอ่ะมีช่วงนึงอ่ะแบบโอ้โหทั้ง
พี่ พี่ตีตบไอ้หน้าไอ้กิจอะอย่างฮาเลยเดี๋ยวเอาเอกมาชิงอะวันนั้นอะ
ไอ้เหี้ย แล้วแล้วทีนี้เขาเขามานั่ง ไอ้นี่กับผมที่กิจ ที่มอ ไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูต้องไปเดินสายกูต้องพกมีดแล้วว่ะ ก่อนเทพไอ้กิจอ้นกิจอ้นไปทุกที่ ไอ้เหี้ยไปกันสองคนเลยไอ้เหี้ยเตะกันทุกที่เลย หน้าโดนทืบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แม่งซ้อนเดียวไอ้เหี้ยกูขับตลอดเลย
อะไรจะออกประตูเดิมนี่อ้อม
จริงอ่ะ
แต่ก่อนเด็กเด็กมันไม่ได้เก่งขนาดนี้นะ
นี่มาอ้อมตรงนี้ ออกประตูใช่ไหมหนูก็ล้อนี่วิ่งเดินในลูกกรงนี้ปึ๊บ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  แต่จุดแม่งเล่นอยู่วัดน้อยแม่งเนียนจัด ตอนโกหนูอ่ะ ตอนแข่งอ่ะ ให้มันแม่งยืนโชว์แม่งดูดิ นะ เนียนมาก
น้อยได้ตัด เฮ้ยไปไหน
นี่ลูกบอลนี้
เฮ้ยเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
รถปีนแล้วจะปีนได้ไหมเนี่ย ปีนได้เปล่า เอาดิ ปีนไป ชอบปีนอยู่แล้ว ดีๆนะ ถอดรองเท้าก่อนก็ได้ เออเตะได้เข้ามาดิ เอาเปล่า
จริงหน้ามันอย่างเงี้ย
ปีนดีๆปีนดีๆ
ทำ
ค่อยๆค่อยๆ
ต่อไฟมาแล้วแบบ มีน้ำได้ น้ำน้ำ
ไอ้ตู้ไอ้ตู้เหยียบน้ำอ่ะ
เดี๋ยวทำเป็นกลมล็อกไปเลยอ่ะพอสักสี่โมงก็มาเปิดได้เลย เฮ้ยโทรศัพท์ไป
เออ
น้ำมันยุบมันยุบ
อ้าวเวฟมา
มาป่ะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยใช่ดิรถมันคันเหลืองใคร
พี่น้อง
พี่น้อง
ดีปะ
ไอเด็กที่มันวิ่งวิ่งไงทีมเราอ่ะ
อ๋อคนนั้นเหรอที่
เฮ้ยแต่มันต้องเสริมเบสิก
ที่โดนบ่นวันนั้นเหรอ
มันบอกมันซ้อมมากับพี่บูเลยเว้ยมันบอกวิ่งเยอะมากพี่
อุ้ยถ้าซ้อมบอลมีบูไม่ต้องเป็นนักไม่ต้องเป็นนักบอลเป็นนักวิ่ง
<laughs> ลงคลิปด้วยล่าสุด
เป็นนักวิ่งเลยเป็นเป็นนักกีฬา
โอ้โหจำได้เยี่ยแต่ก่อนแม่สวนจิตโอ้โห
ไอ้เหี้ยซ้อมกับพี่บูต้องไม่เป็นนักวิ่งกับนักมวยอ่ะ สองอย่าง ไอ้เหี้ยไอ้สัส เอ้า
วิ่งแม่วิ่ง
พี่ดูขาผมดิ ทุกวันนี้จะใส่ขาเดฟไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเลยนี่หว่า เตะได้เปล่า
ไอ้เหี้ย ลุกนั่งเป็นพันอ่ะวันหนึ่งอ่ะ
จริงแม่งหนุ่มชั้นอ่ะเป็นก้อนเลยอ่ะโอ้โหคือซ้อมปั๊บมากินข้าวเสร็จต้องอาบน้ำนอนไปไหนไม่ได้
ไอ้เหี้ย
โคตรเจ็บ
เออเตะเท้าเตะมาด้วย
ไอ้สัส
อุ้ย
แล้วแล้ว
เนี่ยจำได้เลยไอ้นี่เป็นชั้นเนี่ยกระโดดอย่างเงี้ยอึ๊บแล้วกระโดดขึ้นแล้วแล้วก็ลงอยู่เนี่ยโอ้โหปวด
เออแล้วแล้วสมัยก่อนมมหนึ่งมสองอ่ะซ้อมกับไอ้บูใช่ไหมกูวิ่งวิ่งเว้ยวิ่งวิ่งวันเว้ย กล้ามท้องห้าร้อยลุกนั่งวันพัน พี่ลุกนั่งพันกล้ามท้องห้าร้อยทุกวัน
ไอสัตว์นี่พอกายปะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยจริงนี่แล้วแล้วพี่พี่ พี่เมี่ยงกลับมาหา มาเยี่ยมบ้านแต่พี่เต้เต้เหลือบเฮ้ยมึงต้องถอดเสื้อวิ่งด้วยทำไมอ่ะเวลาไปคัดบอลตัวดำแม่งน่ากลัว กูก็ถอดเสื้อวิ่งเกียมปุ๊บดำสายบอกแม่งน่ากลัวตัวดำไปเวลาคัดบอลแม่งน่ากลัว
ได้ไม่ดิไม่ได้ก็ปล่อยแบบนั้นแหละ
เหี้ย ไอ้สัส
วางไว้นั้นแหละ ไหน ระวังอ่ะ ปีนเด็กจะตกเอาทำดีๆ ปีนระวังระวัง ฝึกไว้เวลาโดดเรียนให้เก่ง
อืม ก็ เออเดี๋ยวเขาเป็นง่ายๆเดี๋ยวโตไปเดี๋ยวเขาเป็น
ถ้าโตมามึงเดี๋ยวกูเชิญปกครองมึงจะตบไปนะ เออ
เออโต
โดนไม่ได้เดี๋ยวถ้าโตมาไปปกครองเชิญนะมึงโดนแน่
โตมาพ่ออยู่บ้านมะเนี่ยเดี๋ยวหนูกำลังเข้าไปนะเอาหญิงเข้าไป ระวังระวังกุญแจมา
โตมาครูโทรมาลูกคุณไม่เข้าเรียนสี่วันแล้วนะคะ
อ้าวยิ้มใช่เลย ชอบเลย
ระวัง
อันนั้นมันคมนะว่าเจ้าชู้อะ
อย่าไปดูนู้นได้เรียนลูกอย่างโตมา
น้ำสวย
เอาไปที่อื่นก็ได้
ดำแดงก็สวย มันสวยรุ่นเนี้ยพี่ชอบอยู่มันแต่ว่ามันมี มันออกใหม่ขาวแดงเลย
แล้วถ้าออกไปทางนี้ก็เป็นอันนี้แล้ว
ดูอยู่
ตลาดครอบครัวที่เราไปเดิน
ใส่ลูมิโน่ตีถึงบานใส่ก็ได้
ตีได้
ไอเทมมันบรรจุออมสินแล้วเฟี้ยวเลย
ดูแล้ว
ก็เล่นกับจานนท์น่ะพี่นนท์น่ะ
แต่ แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นบอลเท่าไหร่ วันวันนั้นไม่เล่นแถวบ้านแล้ว สามสี่คนเข้าโรงพยาบาลนะพี่ ผมหลอกแล้วเอ็นขาดเข่าขาดหมดเลย แล้ว น้องๆนี่ผมไม่กล้าให้เล่นเลยผมเพราะว่าผมหลอกแล้วหลอกแล้วแบบเอ็นมันไฟหน้าขาดหมดเลยผมก็เลยไม่อยากค่อยอยากเล่นอ่ะเล่นกับน้องๆนี้ดีกว่า ลำบากคนอื่นด้วยเวลาไปหลอกอ่ะ พี่พี่ก็ด่าในใจเลยคุย
อะไรว่างก็โทรหาแชมป์อยู่แชมป์บอกว่าไม่ได้อยู่อยู่มอ ผมบอกเข้าไปเลยแฝดไอ้กิจกับพี่ตุ้มอยู่เขาว่า
ต้องไป หากางเต็นท์หน่อยวันจาน ฝาฝาได้เลย
แต่ป๋าดีอย่างเดียว ก็วันแรกที่เองมาไม่มีเขาเล่นด้วย กางเกงวอร์มพี่พวกเนี้ยพี่รื้อมาพวกซิปเซิร์ฟแม่งไปหมดแล้วเสื้อวงแต่พี่ให้พ่อพี่ไปหมดแล้วไม่เหลือแล้วเสื้อวงไม่วอร์มเหลือแต่พวกอย่างเงี้ยไว้ใส่ แต่ไปใส่ทีเหี้ยรื้อทีไม่รู้อยู่ไหนเก็บแม่งต้องไปรื้อ
พูดทำไม
พูดเฉยๆเผื่อแบบว่า
นึกว่านึกว่าให้
มีแบบ
เพื่อ
อ่า
ร่างกายร่างกายดีนะ
เออแล้วเจอคอนเทนต์
เดี๋ยวผมยืนหลังให้วันนี้ไม่มีพลาด อย่าบ่นมากอย่าบ่นมากพี่อะผมรำคาญ
กูชอบกดดันมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ตั้งใจเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ่นที่หายเล่นบอลระวังหน้าที่
ไม่กูต้องตั้งใจอยู่แล้วเล่นบอลต้องตั้งใจ ไม่ตั้งใจไม่ได้
ดีมาทำอะไรตรงนี้
แล้วเข้าในกล้องมึงเนี่ยมึงเอากูไปทำคลิปไปจ้ะ
เอ้าไอ้เหี้ยผมลงคลิปพี่ไปคนคนกดไลค์เจ็ดพันห้า แล้วนี่
โอ้
นี่ไม่ใช่นี่ป่ะโคโลป่ะ
เฮ้ยโอ้ยโคโล่ด้วยไงล่ะ
ใช่ป่ะ
รู้รุ่นด้วย
ไอ้เหี้ย ถ้าจะต้มไม่ตายอะผมว่าผมก็เล่นลีกอะ
เบมเข้ามาดีเร็วเข้าได้เปล่า แต่ก็หล่น
เออไอ้นี่ชอบไหม
วันนั้นเจอลูกมันบอก บอกเนี่ยไม่รักป๋าป๋าไม่ซื้อเค้กให้เลยวะ อ่า ไอ้ทีมเราครบยังอ่ะพร้อมลงแล้ว
ไข่เม่เม่ไข่พี่เต็มเลย
เรามาเร็วไปวันนี้
ไม่ใช่แล้วใส่เสื้อพระนครมาให้ให้น้องมันดูให้เรียนพระนครอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าอะไรครับสามเจ็ด แล้วหลังไปเตะเดี๋ยวพี่ไปเยือนบ้างดีกว่า พี่นายก็ชอบหนามนู้นเขาเคยให้พี่เบกในหนามนู้นโกเล็ก เขาไอ้หนามจังหวัดนนท์อ่ะ
ใช่เหรอ
แต่แม่งมั่วตรงนั้นน่ะ ถ้าไม่รู้จักคือไม่ได้บอลน่ะ
ไม่ใช่มัน มันไม่ใช่เขาอะ
พี่เองเองเคยไปเตะนู้นป่ะ สนามกีฬากลางจังหวัดนนท์อ่ะวัดโบสถ์อ่ะ
ไม่ใช่ เขามากันเป็นก้อนใช่ป่ะเราก็ส่งให้กันเอง ถ้าเราใช่ไหม
แล้วให้ดีถ้าบอลออกข้างไปมันจะไม่มีใครวิ่งตามอ่ะ
ใช่ คือถ้าถ้าเรา เราจับบอลไม่ดีปุ๊บเนี่ยเล่นไม่ได้เขาไม่ส่งให้มึงเลยนะ เราส่งให้พวกเขา เอาจริงมึงมีหน้าที่ก็ไล่บอลให้แม่งแล้วก็สั่งส่งให้มัน อืมแต่พอดีกูไปแล้วกูแม่งคลาสสิกไงกูเล่นได้อะ กูไปแล้วกู first touch ดีปุ๊บเขาว่าเอ้ยแม่งมั่นใจกูแล้วไงกูก็เลยทำอะไรไม่ได้กูก็เฮ้ยน้องเล่นทีมพี่เลย เนี่ย เข้าบิดเลย แล้วสิบเอ็ดเลยนะสิบเอ็ดคน
มั่งสิบเอ็ดมั่งแต่ส่วนใหญ่จะสิบ สิบเอ็ดแน่นครึ่งหนามไง
รู้แต่ก็มั่ว
แต่มันก็ได้อยู่อะแต่มันก็ไม่มันไม่สุด
แต่มันจะมีไอ้พวกแบบว่าเจ้าถิ่นอ่ะ แล้วตัวขาดก็ลงลงไอ้สัตว์ ลงเดียวอะไรเหี้ย
แต่อากาศดีว่ะ พอล่มแล้วอะ
เฮ้ยมีไฟนี่อ่ะ
ไม่เคยเหรอวะ
วิ่งบ้างไม่ดีหรอกโง่
ไม่ประดิษฐ์ประดิษฐ์ได้หลายคลิปเลยนะประดิษฐ์มาประดิษฐ์ได้หลายคลิปเลยนะชอบชอบ ฮะ
บีเขาไม่ได้มาดู
ไม่ใช่เหล็กกูกลัวเหล็กจะรูด
แจก
ขาลูกมึงอะ
นั่งดีคุณผู้ชายนั่งดีคุณดูคุณทำไม เนี่ยแม่โทรหาแม่ก่อน ถ้าแม่ถึงให้แม่ขับมารับหนู
วิ่งวันนี้พี่เขาลงแล้ว
ไปดิ เล่นเลยเล่นเลย
ให้ให้เลย
มันมืดนะ
เออ เพราะว่าไฟนู้นมันส่องมาตรงนี้แล้ว ช่องนี้แหละ
ดูอะไร เฮ้ยบอลมา แตกเหรอ เมื่อกี้แตกเหรอพี่ หรือว่าไปที่โน่นอ๋อ นะ ฝั่งนู้นเนี่ยมือนู้นเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นแม็ก โอเค พรุ่งนี้ไปเรียนปะ ฮะ พรุ่งนี้เรียนเรียนปะ
ตบปาก
ยุงเหรอยุงกัดเหรอ ฮะ นี่ไงยุงเต็มเลย
กูอยากรู้จริงกูไหวแล้วถอยออกไป
เอาเอาเลยครับ
ไอ้เหี้ย ส่งให้เว้ยตอนแรกกูรู้ว่าเขาจะเขาจะวิ่งมาเข้ามารับบอลเลยนะไอ้สัตว์เขาวิ่งสวนออกมาอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย โอ้พี่ไอ้สัตว์แล้วพอบอลมาแม่งมองเห็นบอลเนี่ยมองเห็นเกมมันก็โดดเข้าไปแอลลี่ล้มเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยชื่ออะไร ชื่ออะไร
บีเอ็ม
ฮะ
บีเอ็ม
ดังๆโอเค
บีเอ็ม
เฮ้ย ใครทำวะ ชื่อจริงอะ จริงชื่ออะไร
ณัฐพงษ์
นามสกุล
โสวรรณี
โอเค